จุดละไม่ไปรอจุดที่บ้านแล้วจุดที่นี่เลย แบบนี้นี่ มีสองตัวทั้งนั้นเลย เจ็ดหกแปดศูนย์อะไรกันไม่รู้เนี่ย อันนี้อะไรเจ็ดสี่ เอออันนั้นอะไรเก้าเก้า เออรู้ของเราดีกว่า ของเราอยู่นี่ อ่าวัดไก่เตี้ยโดยเตี้ยตองหนึ่ง อะไรเอ่ยรุ่นน้องมีสองตัวนะ มีแค่สองตัว วัดไก่เตี้ย เสือ มาลุ้นหวยช่วยหน่อยดิเสือโอ้นอนเฉยเลยไม่ ไม่สนใจเลยเสือเรา อืม แปดนะจ๊ะ หยุดไปก่อนหยุดไปก่อน อ่าน่าจะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดทะเบียนรถแปดเจ็ดออกยากจริงๆแปดเจ็ด น่าจะเป็นเพื่อนบ้านแล้วมั้ง ของไทยออกยากแปดเจ็ด นะฮะ นี่ ได้แปดเจ็ดนะ ของไทยออกยากมากแปดเจ็ดเจ็ดแปดมันตรงทะเบียนรถ ไปเพื่อนบ้านนั่นแหละ โอ้ ไปข้างเคียงไปข้างบ้าน น่าจะไปข้างบ้านมันมีแค่สองตัวนั่นแหละไม่มีสามตัวหรอก แปดเจ็ด นะครับผม แค่นี้แหละ แปดเจ็ด วัดไก่เตี้ย โดยเตี้ยตองหนึ่ง เหลือแต่เตี้ยตัวเดียวณตอนนี้ณตอนนี้เหลือแต่เตี้ยตัวเดียว แปดเจ็ด ซื้อไปเลยแปดเจ็ดเจ็ดแปดแต่มันออกยากนะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยออกยากแล้วก็มีตัวกัน แปดบวกเจ็ดก็เป็นสิบห้า แปดห้า เจ็ดห้า แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะฮะตัวกัน ตัวกันแปดห้า เจ็ดห้า แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งคือตัวกัน แต่ตัวกันจะเด่นกว่าตัวนี้นะแปดเจ็ดเจ็ดแปดออกยากนะจ๊ะจะบอกให้ นะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดออกยาก นอกจากจะไปเพื่อนบ้าน กันไว้ ตัวกันคือแปดบวกเจ็ดสิบห้า แปดห้า เจ็ดห้าแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งติดติด เฮงเฮงรวยรวย ทุกคนสาธุ